บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ให้ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจทุกความรู้สึกที่ฉันมี ก็คงเหมือนตัวเธอ จะมีเรื่องราวใหม่ ไม่รู้ว่าจะเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูเรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวดีว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับผมก็เป็นเพลงเติมความหวาน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะจากคุณจอห์นนี่เฮาส์นะคะให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับบางคนเขาบอกว่า ยิ่งอยู่กันนานนะฮะมันก็ยิ่งเบื่อกันแต่บางคนอย่างในเพลงเนี่ย
จริง เนาะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรัก
นั่นน่ะสิก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับผมนะครับ ใช่เป็นเพลงของคุณดาวเอนโดฟินนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเติมความหวานกันนะครับสำหรับโครงการที่เราจะพูดถึงนะครับแล้วเมื่อสักครู่ก็คือน้องชอนนี่เฮาส์นะครับมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนะพูดคุย
มาพูดกันถึงโครงการนี้กันดีกว่านะครับกับโครงการ Morning Love นะครับในการยกระดับความหวานผสานความรักทุกเช้าซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นในปีนี้ 2556 นะครับด้วยความตั้งใจเขาบอกว่าจะรณรงค์ให้ทุกคู่รักเติมเต็มความรักให้กันและกัน แต่ว่าจะด้วยวิธีการใดเดี๋ยวมาคุยกันเลยนะครับกับ
ค่ะ
นายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการนี้ด้วยคุณระเบียบรัตน์ พงษ์พาณิชย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องดอยน้องอ่านสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก่อนอื่นคงต้องให้เล่าให้ฟังถึงที่มาของโครงการสักนิดนึงว่ามันเริ่มต้นจากอะไรฮะ
คือพี่แดงเป็นนายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้บุญและเป็นสุขนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อยากจะเห็น สังคมดีขึ้นสังคมจะดีขึ้นได้เนี่ยสถาบันครอบครัวต้องเข้มแข็งสถาบันครอบครัวจะเข้มแข็งได้ต้องมีสองเรา
อืม
ใช่ไหมคะสองเรานั้นต้องรักกัน
ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นของวันใหม่ด้วยความรักนะคะด้วยความรู้สึกดีๆต่อกันมันจะดีทั้งวันเลย
อืม
นะคะภาษากายเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะผูกมัดหัวใจกัน
ครับ
นะคะลูกก็มีความสุขเมื่อครอบครัวอบอุ่นเป็นสุขนะคะครอบครัวเข้มแข็ง สังคมก็จะดีขึ้น
อืม
เวลานี้เราจะเจอปัญหาสังคมเยอะมาก
จริงครับ
นะคะทำอย่างไรเราถึงจะแก้ไขตรงนี้ได้ไม่ยากเลยและเป็นเรื่องง่ายๆไม่ต้องลงทุนเพียงแต่ขอให้มีความจริงใจเท่านั้นเอง
อืม
อืม
นะคะบอกรักกันทุกเช้า
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นเลย
ค่ะ
อืม
นะคะตั้งแต่บนเตียงเลยหอมแก้มกันนะคะบอกรักกัน
ครับผม อ๋อตั้งแต่แบบตื่นมาลืมตามาปุ๊บ
ใช่
อืม
นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีๆนะความรู้สึกดีๆคือภาษากายน้องดอย
ค่ะ ค่ะ
นะคะภาษากายแม่แดงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ควรจะทำ ไอ้สิ่งที่ควรจะทำกลับไม่ทำ
อืม
คนไทยเราไม่กล้าแสดงออกนะ
นั่นน่ะสิคะพี่แดง
จะไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งเขากล้าแสดงออก
อืม
แล้วเราจะทำลายความกลัวของเรานี่ไปได้ยังไงถ้าคนเขาไม่กล้าแสดงออกเรื่องความรักแต่รักมากเลยนะคะแต่ไม่พยายาม
นะคะ ค่ะ คือเป็น
ไอ้กำลังพูดถึงใครอยู่ป่ะครับ
ไม่หมายถึงว่า
อ๋ออ๋อ
เราจะได้ถามเผื่อคุณผู้ชมไงจริงๆพี่อ่านเขาบอกคนไทยเป็นคนที่เงียบๆไม่ได้แสดงออกอะไรแบบชัดเจน
อืมอืม ครับอืม
ก็เลยอยากถามว่าจะทำยังไงดีพี่แดงคะ
มันอยู่ที่การฝึกนะ ถ้าเราเริ่มนะคะเริ่มพี่แดงเคยแนะนำ ท่านหนึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการแต่งงานอายุจะ50ละ
ค่ะ โอ้
กับนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
บอกฟังที่พี่แดงพูดเนี่ยเขาไปทำเลย แรกๆเขาก็เขินนะคะ
ครับ
พอเริ่มทำมันเหมือนกับสิ่งนั้นต้องทำ มันเหมือนเราต้องตื่นเช้าต้องแปรงฟันตื่นเช้าต้องทานอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน
อืม อืม
อืมทำเป็นกิจวัตรไปเลย
ส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันทำให้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
อย่าไปคิดว่าโอ้โหมันเป็นอะไรพิเศษว่าตื่นขึ้นมาต้องมานั่งหอมแก้มกัน
อ๋อ
อืมอืม
บอกรักกันทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ให้เป็นปกติเลย
แสดงว่าที่บ้านพี่แดงเช้ามานี่จะต้องหอมแก้มจะต้องกอด
ฮะ
น้องดอยจ๋า38 ปีปีนี้39สำหรับการใช้ชีวิตคู่
ทุกเช้า
อืม
ค่ะทุกเช้า
ก็ยังคงต้องหอมแก้ม
ค่ะทุกเช้าเลยค่ะเริ่มต้นก็ บอกรักกันแม่รักพ่อนะ
ครับ
อ
การหอมแก้มืกันจะ
อืม
ม
ไปทำงานก็หอมแก้ม
อืม
กลับมาก็หอมแก้มกอดกันตลอด
อืม อืม
ครับ
จะลากันที่ไหนสมมติไปส่งที่สนามบินก็หอมแก้มกอดกัน
อืม
อืม
คือพูดแล้วคนจะหมั่นไส้แต่ระเบียบรัฐทำอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะคนเรานั้นเรารักกันอยู่แล้วเพียงแต่ระยะเวลาที่ห่างไกลออกมาจากการแต่งงานเนี่ยเรามักจะไปยุ่งกับภารกิจเรื่องลูกเรื่องทำงาน
ใช่ ใช่
เราละเลยคนที่เคยรักเราและเรารักเขา
ครับ
แล้วทำไมเราไม่ให้ความหมายให้ความสำคัญ
ครับ
อื
ใช่ไหมคะ
อืม
ม
กับการที่เขาจะออกจากบ้านหรือเราตื่นขึ้นมาผู้ชายที่นอนข้างๆหรือผู้หญิงที่นอนข้างๆเราเนี่ย คือคนที่คู่ชีวิตเรานะทำไมเราไม่เติมเต็มสิ่งดีๆให้กัน
ครับ
โครงการตัวนี้ถึงได้เกิดขึ้น
อืม
นะคะอยากเห็นคนรักกัน
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อยากเห็นคนแสดงออก
สำหรับวิ ธีการดำเนินการโครงการเราเนี่ยตั้งใจอยากจะบอกอะไรบอกไปสู่ใคร
บอกให้ คนที่มี
เป็นหลัก
ครอบครัว
อืม
นะคะได้แสดงออกเป็นแบบอย่างให้ คนซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยลูกเราเนี่ยได้เห็นลูกเห็นพ่อแม่รักกันลูกก็ยิ้มนะ
ครับ
ยิ้มชื่นใจมีกำลังใจ
อืม
อืม
สามีเราก็มีกำลังใจพลังที่ยิ่งใหญ่คือพลังในครอบครัว ถ้าเราให้พลังกันเนี่ยนะแต่เช้าเลยโอ้โหมันมีความรู้สึกดีๆไปทำงานก็มีกำลังใจ
ครับ
ไม่รู้สึกหงุดหงิด
อืม
ถ้าสมมติว่าเราละเลยกันนะตื่นก็เฉยออกจากบ้านก็เฉยกลับเข้ามาก็เฉยมันเหมือนไม่มีความหมาย
ค่ะ
นะคะหลัก5จอที่แม่แดงพูดมาตลอดคือภูมิใจที่เรามีเขาเป็นคู่ชีวิต
ครับ
อืม
นะคะใส่ใจที่เป็นตัวเขา
อืม
เอาใจใส่หน่อยอย่าละเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่าเห็นอย่างอื่นสำคัญเห็นหน้าที่การงานสำคัญยิ่งกว่าคนที่เรานอนอยู่ เคียงข้างกัน
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ เข้าใจเขาที่เขาเป็นเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะไม่พอใจกันข่มใจไว้นะคะแล้วก็เปิดใจคุยกัน
ค่ะ อืม
อืม
รับรองว่าเรื่องการหย่าร้างชิดซ้ายไปเลย
ครับ
เมียน้อยกระเด็นไปเลย
อืม อื
<laughs> มีน้อยกระเด็นชอบคำนี้
ม
กระเด็นไปเลยค่ะ
จังเลย
เนาะ
นะคะแก่ก็แก่นะยิ่งแก่เรายิ่งต้องรักกันน้องดอย
นะคะที่ ค่ะ
อืม
ยิ่งแก่ยิ่งเราต้องรักกัน
ครับแต่อันเนี้ยมันต้องเกิดจากความร่วมมือของสองคนถูกไหมฮะ
อันนี้รูปอัน
ใช
พี่แดง่ อืมแต่ว่าถ้าหากว่าสมมติว่า
ใช่ค่ะ สมมติว่าอีกคนหนึ่งไม่เล่นด้วย
อีกคนนึงก็บอกเฮ้ยอะไรอยู่มาต้องนานแล้วเธอจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะยังไงดี
คือ แรกๆก็จะงง
อืม
บางทีลุงแกอาจจะช็อกนะคะเพราะว่าไม่เคยทำ
<laughs> ครับผม
เราเริ่มทำสิคะบอกว่าเนี่ย
อืม
ดูรายการของน้องดอยน้องอั๋นเห็นคุณระเบียบรัฐมาพูดบอกให้รักกันหอมแก้มกัน
ครับ อืม
อืม
เราเริ่มทำเลยนะพ่อนะแม่นะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวทำไมมันจะเริ่มไม่ได้สิ่งดีๆเรื่องระหว่างผัวเมียเนี่ยนะไม่มีคำว่าศักดิ์ศรี
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องระหว่างสองเราทำอย่างไรเราถึงจะเติมเต็มความรัก
อืม
ทำยังไงเราถึงจะให้ความหมายกับคนของเรา
ครับ
อืม
ให้เขารู้สึก
อืม
ภูมิใจ
อืม
หัวใจพองโตบอกมีคุณค่านะ
ค่ะ
ไม่ใช่ออกไปหรือตื่นขึ้นมาเฉย
ครับ เพราะจริงๆแล้วเกือบจะทั่วโลกเลยนะฮะที่สถิติของการหย่าร้างในปัจจุบันสูงกว่าการแต่งงานอีก
ไม่รู้ไม่ชี้ ค่ะ 300,000 คู่ในประเทศไทยแต่งนะคะที่จดทะเบียนสมรสนะลูก
ครับ ต่อหมายถึงต่อปี
ต่อปีแล้วก็หย่า100,000
ต่อปี
คู่
อืม
เนี่ยล่าสุด
แล้วที่อยู่กันก่อนแต่งแล้วอยู่กันโดยไม่จดทะเบียนสมรสเท่าไหร่
ใช
อืม
ที่เดิน
่
อยู่ดีๆก็เอาไปอยู่คอนโดด้วยกันหอบกระเป๋าไปอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆก็แยกออกมาบอกว่าทัศนะไม่ตรงกัน
แล้ว อยู่กันไม่ได้
อืม
อยู่กันไม่ได้
อืม
เยอะแยะอันนี้ไม่รวมในสถิติ300,000
ค่ะ
คนนะ
ครับ
ค่ะ
300,000 หย่า100,000 นะคะ
อืม
อืมค่ะทีนี้ต้องถามพี่แดงว่าจริงๆฟังดูอย่างเงี้ยก็พอจะเข้าใจแต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันทำยาก
ครับผม
ไม่ยากเลย
อืม
ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยไม่ยากจริงๆค่ะแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่เราแต่งงานนะมันจะง่ายมากเลย
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเรามาเริ่มตอนนี้มันไม่มีอะไรสายเลย
อื
อาจจะจับมือถือแขนรักพ่อนะรักแม่นะอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
ครับ
ก็เราสองคนอยู่ในห้องของเราในที่ละโหฐานทำไมตื่นเช้าขึ้นมาเราหอมแก้มสามีไม่ได้สามีหอมแก้มภรรยาไม่ได้
อืม
อืม
ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ยาสีฟันดีๆมีเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ โอ
อืม
ที่ไม่ทำให้มีกลิ่นปากอ่ะ
้ รักกันไม่รังเกียจค่ะรักกันไม่
ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลย
ตื่นเช้าขึ้นมามันฆ่าแบคทีเรียได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
รังเกียจนะ
ครับ
เป็นข้อมูลอยากทราบส่วนตัวนิดนึงพี่หัน
ครับ
ถามพี่แดงนิดนึง
อืม
39 ปีใช่ไหมคะ
ปีนี้ปี39ค่ะ
ครับ
4 พฤษภานี่ก็ครบ39 ปี
อืม
มีช่วงเวลาที่เบื่อ ชีวิตคู่บ้างไหมคะ
แน่นอนลูกบางทีเซ็งเบื่ออยากมีสามีใหม่
โอ้
อยากมีคนหล่อๆหน้าตาอย่างน้อง
เออหนูไม่น่าถามเลยอ่ะ
อย่างแมทธิวอย่างอันอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับผม
จริงนี่เรื่องจริงนะพี่แดง
ค่ะ เรื่องจริงอารมณ์ของคนนะลูกมันปรุงแต่งได้หมดอยู่ที่จิตแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราละอายชั่วกลัวบาปเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดใช่ไหมคะเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่มันจบ
อืม อืม อืม
แต่ที่มันยุ่งทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าความอ่อนด้อยเรื่องศีลธรรมเรื่องคุณธรรม
เพราะอะไรคะ แล้วทำไมถึงอ่อนด้อยอ่ะพี่แดง
ผู้ชายอะลูกหมาหยอกไก่ ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไป
จริงนะพี่อ่านจริงหรือเปล่า
มันก็มี
มี
มันก็มีหยอกหยอกนะแต่ไม่ได้แปลว่าได้นะ
คือถ้าผู้หญิงเล่นด้วยถ้าผู้หญิงเล่นด้วยก็ไปถูกไหมคะ
อื
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ม
ครับผมนะฮะก็คือผมจะบอกว่าสำหรับหลายๆคู่นะฮะเขาอาจจะมีปัญหาในแง่ที่ว่าบางทีสมมุติว่าคู่ข้าวใหม่ปลามันเนี่ยคงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะฮะซึ่งก็เป็น
อืมอืม ใช่ตัดกันไป
หนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะครับคู่สมรสใหม่แบบขอหอมแก้มหอมเธอหอมฉันไปโอ้ยโอเคฮะแต่อยู่กันไปนานๆแล้วอยู่วันที่มาเริ่มเนี่ยบางทีอาจจะมีบางฝ่ายที่แบบเบื่อกันหรือแม้แต่โกรธกันหรือแม้แต่บางคู่นะฮะอยู่ในช่วงที่โทษนะฮะคือแบบเหม็นหน้าเขาแล้วอะบอกว่าเธอทำอะไรฉันก็หงุดหงิดไปหมดแล้วอย่างเงี้ย
คืออันนั้นเขามีเป้าหมายแล้วลูก
อืม
เขามีเป้าหมายแล้วว่าเขามีที่หมายใหม่
เป้าหมาย อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงอะ
อืม
เราแก้ปัญหาคือผู้หญิงเราเนี่ยนะคะส่วนมากปัญหาจะเกิดจากฝ่ายชายผู้หญิงเราจะเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่มีความอดทนสูงมากนะคะแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีของเราวันหนึ่งสามีก็จะมองเห็นเองเพราะว่าคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยเขาไม่ได้รักนะ
คะ
เขาอาจจะประสงค์ต่อ ทรัพย์ประสงค์ต่อ
ประสงค์ต่อทรัพย์
หน้าที่การงานเอาจริงๆน้อง
ก็เป็นไปได้ก็จริง
ฟังดูเหมือนโดนกันประสงค์ต่อทรัพย์
ดอย เขา
เขาเรียกว่าทางลัดเนาะ
มันมีวัตถุประสงค์แฝงอยู่นะลูก
อืม
อ๋อ
ครับผม
อย่างหัวล้านลงพุงอย่างเงี้ยมันจะมาพิศวาสเลยสามีเรานักหนา
อ
ถูกไหมคะ
อืม
ืม
เขามีวัตถุประสงค์แฝงอยู่เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยนะคะความรักคือความผูกพันที่ยิ่งใหญ่มีทั้งเสียสละให้อภัยและอดทน
ครับ อืม
ความอดทนของเมียหลวงก็จะเอาชนะได้ทุกอย่าง
อืม
อืม
สักวันหนึ่งมันก็จะกลับมา มันคือสามีนะ
อ๋อมันก็จะกลับมาตายรัง
มันก็จะกลับ
นะ
ครับผม
มา
คะ
นะฮะ
และทีนี้ถ้าเรานะคะรู้จักคำว่าปรุงแต่งนะคะระหว่างเราสองคนพี่แดงคิดว่าเราไม่เคยทำแต่ณวันหนึ่งเราทำพ่อ
อ่า
แดงละเลยดอยละเลยพี่มาเป็นเวลา 20-30 ปี
โอ้โห
จากนี้ไป เรารักกันนะพ่อเนาะเราแสดงออกภาษากายกันนะ ทำเลยลูกโอ้ยเขาจะงงเขาจะงงแล้วเขาก็จะดีใจปลื้มใจ
อื
ครับผม
แม่รักพ่อนะรักสุดๆเลยชีวิตแม่ฝากไว้กับพ่อนะแล้วจะไปไหนล่ะน้องดอย
ม อืม อืม
ไม่ไปไหนหรอกค่ะ
ค่ะ
ลุงแกก็อยู่บ้านอะไรกินอิ่มนอนหลับแกก็สบายใจ
เพราะฉะนั้น
อืม
ใครก็ตามที่อยากจะเข้าโครงการนี้จริงๆแล้วไม่ต้องสมัครไม่ต้องอะไรก็แค่ทำเลยเริ่มต้นอยู่ที่บ้าน
ไม่ต้องสมัครเลยค่ะขอให้หัวใจมีความจริงใจต่อคู่รักของเราต่อคู่ครองของเรา
ครับ อืม
เราเริ่มต้นกันเลยค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสังคมนะ
ค่ะ
ครับ
เท่ากับเราช่วยประเทศชาตินะคะเวลานี้ถ้าเราบ่มเพาะความรุนแรงเราทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะลูกเราก็จะจดจำภาพแห่งความรุนแรงทั้งภาษาพูดทั้งการกระทำทั้งการลงไม้ลงมือซึ่งไม่ดีเลยเป็นการบ่มเชื้อบ่มเพาะเชื้อแห่งความรุนแรงที่จะฝังรากต่อไป
อืม
นะคะเราเริ่มต้นณวันนี้ด้วยความจริงใจแล้วเราจะช่วยสังคมแก้ปัญหาได้
ค่ะ
ครับ
ลูกเราก็ไม่ต้องไปแสวงหาความรักนอกบ้านสามีเราภรรยาเรามันอาจจะอ้วนอาจจะแก่
อืม อืม
นะแต่โอ้มันดีกับเราเหลือเกินนะ
อืม
เช้าตื่นขึ้นมาดูซิดูสำรับกับข้าวเรือนสามน้ำสี่ครบเลย
อืม ค่ะ
นะคะจะไปจะมาไม่ได้มี
อืม
ความรู้สึกแบบดูดายคิดถึงก็อยากกลับบ้านเร็วๆแล้วก็ พูดสินะคะพ่อกลับ
ค่ะ
อืม
เร็วๆนะปลอดภัยนะพ่อโชคดีนะ
อืม
แม่คิดถึงพ่อนะกลับมาทานข้าวนะ
ครับ
เย็นนี้อยากทานอะไรแม่จะทำไว้รออ้าวมันก็มีแต่สิ่งดีๆน้องดอย
อืม
อืม
มันอาจจะเบื่อ อาจจะเหม็นหน้ากันอย่างที่น้องอั๋นพูดอะแต่มันไม่พ้นกับสิ่งที่เป็นความรักที่เรามีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่
ครับ
เพียงแต่เราบอกรักกันทุกเช้า
อืม
เราหอมแก้มกัน
ครับ
นะ มันเป็นการเติมขึ้นมาอีกนิดนึงเติมเหมือนเติม
ครับ
เครื่องชูรสอะ
ค่ะ
ค่ะให้กับชีวิต
ครับผม ครับ
มันจะได้รู้สึกมีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยไม่ดูดาย
ค่ะ
ครับ
เข้าใจแล้วค่ะนะคะ
อ่าสั้นๆอีกสักนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วทางสมาคมเองก็สามารถให้ความช่วยเหลือปรึกษาอะไรต่างๆได้ด้วยสำหรับคนที่มีปัญหา
โอ้ยเดี๋ยวนี้ปัญหาเยอะมากค่ะ
ครับ
นะคะแล้วเราทำแม้กระทั่งเรื่องฟ้องร้อง
อืม
สำหรับสามีที่ละเลยความรับผิดชอบต่อลูกไม่รักภรรยาอยากเลิกเพราะไม่มีเป้าหมายใหม่มีเมียใหม่
ครับ
เราก็ไม่ว่าแต่คุณต้องรับผิดชอบต่อลูกเวลานี้ฟ้อง เรียกค่าเลี้ยงดูเยอะมาก
อืม
นะคะ เขาไม่รักเราจะเอากฎหมายบังคับเขาก็ไม่ได้มันก็แล้วแต่จิตใจนะคะแต่ก่อนจะถึงวันนั้นแม่แดงเชื่อเลยถ้าเราผูกหัวใจกันไว้นะคะ
ครับ
ความผูกพันที่ยิ่งใหญ่คือสายใยแห่งความรักนะคะมันจะทำให้เราเนี่ย รักกันชั่
ฟ้าดินสลาย
วชีวิตนะคะ
ครับผม
ชั่วชีวิต
นะคะ ค่ะ
ชั่วชีวิต
ช่วยชีวิตของใครสักคนหนึ่งก็แล้ว
ค่ะ
ใช่
กัน
แต่แม่แดงก็อยากจะ
แล้ว
อย่างน้อย
ให้ผู้ชายตายก่อนนะคะ เพราะว่า
เอาตามสถิติเป็นอย่างนั้นนะคะ
ถ้าตายก่อนผู้ชายตายก่อนภรรยาเนี่ยนะคะสามีตายก่อนเนี่ยลูกเราก็ไม่กระทบกระเทือนเพราะภรรยาส่วนมากนะ พอมีสามีมีลูกแล้วไม่คิดอย่างอื่นแล้วค่ะไม่คิดจะหาสามีใหม่แล้วค่ะ
นะคะ
ครับ
ค่ะก็จะดูแลลูกดูแลให้ความอบอุ่นแต่สามีเนี่ยค่ะยิ่งภรรยาปฏิบัติดีเท่าไหร่นะยิ่งต้องหาอีหนูหรือเด็กมาเลี้ยงดูเพราะทำไม่เป็นปัญญาอ่อนขึ้นเรื่อยๆไง
โอ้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 ตายแล้วค่ะพี่แดงให้พี่แดงสรุปโครงการนี้สักนิดหนึ่งเราคุยกันนอกรอบดีกว่านะคะให้พี่แดงฝากโครงการนี้กับคุณผู้ชมทางบ้านอีกสักนิดนึง
โอ๊ยตาย ได้ครับ
ค่ะระเบียบรัฐคิดว่านะคะปัญหาสังคมเราแก้ได้ขอให้ทุกท่านมีความจริงใจในการที่จะ
ค่ะ
ทำเรื่องในครอบครัวของเราให้มีความรักความอบอุ่นนะคะไม่มีความสำเร็จอะไรที่จะมาทดแทนความล้มเหลวในครอบครัวได้นะคะความจริงใจที่รักกันแสดงออกสิคะเรารักกันด้วยหัวใจแต่เราละเลยกันเราเลิกเลยมานานแล้วเราเริ่มต้นแต่วันนี้ไม่มีอะไรสายค่ะนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวใหม่ปลามันนะคะแต่งกันมา20 30 40 ปีเราก็แสดงออกได้จะแก่จะเฒ่าขนาดไหนเราก็ยังต้องการความรักค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะน่าจะชัดเจนกันนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณพี่แดงมาก ใช่ค่ะ
Morning Love นะครับไม่ได้แปลว่าให้มีความรักกันแต่ตอน Morning เท่านั้นนะครับแต่ว่าเริ่มตั้งแต่
ทั้งวัน
Morning แล้วก็ยาวไปทั้งวันนะครับแล้วก็เริ่มต้นในทุกๆครั้งที่เราตื่นนอนมานะครับวันนี้ได้คุยกับคุณแดงนะครับระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นายกสมาคม
ใช่ และทุกวัน ถูกต้องค่ะ
เสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการนี้ด้วยนะครับขอบคุณพี่แดงนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแล้วก็เราจะ
และเพื่อบรรยากาศที่หอมหวาน
ใช่ฮะปิดเบรกกันด้วยเพลงหวานๆนะครับจากคุณจอห์นนี่เฮาส์อีกสักเพลงหนึ่งนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อยากโอบกอดรักเธอไว้แนบกายให้ฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานนานหลายปี ก็อยากหอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอช่างมีความหมาย และดึงจิตภายในใจ ข้างใน ลึกเข้าไป แค่เพียงเธอยอม ขอหอมเธอก่อนในคืนนี้